สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย สืบต่อจากสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า เพื่อประโยชน์และความผาสุกของปวงชนชาวไทย ทรงทำนุบำรุงกิจการของสภากาชาดไทยมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของสภากาชาดและทรงสนับสนุนให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบทุนสภากาชาดเพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ เจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระราชทานเข็มกาชาดเป็นบำเหน็จความชอบ แก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทย ผู้บริจาคอวัยวะ และผู้บริจาคโลหิต เป็นผลให้การดำเนินงานของสภากาชาดเป็นไปอย่างกว้างขวาง สนองต่อประชาชนโดยไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ ทั้งในยามปกติสุข และในยามเกิดเหตุเพศภัยต่างๆ ทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในด้านการดูแลช่วยเหลือประชาชน ผู้เจ็บไข้ได้ป่วย ทรงรับผู้ป่วยที่มีฐานะยากจน ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และเมื่อเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ชนบทห่างไกล และท้องถิ่นทุรกันดารทรงศึกษาสภาพความเป็นอยู่ของประชาชน การประกอบอาชีพ และสภาพปัญหาความเดือดร้อนต่างๆ เพื่อหาแนวทางพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎร ทั้งพระราชทรัพย์ และพระราชดำริ เพื่อขจัดปัญหาความยากจน ขาดความรู้ และโรคภัยไข้เจ็บที่บั่นทอนสุขภาพ ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต ทรงมุ่งมั่นประกอบพระราชกรณียกิจโดยไม่ทรงย่อท้อ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีอาชีพการงานเลี้ยงชีวิตและครอบครัว มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ สามารถประกอบสัมมาชีพ ดูแลชีวิตและครอบครัว ไม่เพียงต่อประสบนิกรชาวไทย ยังได้พระราชทานความช่วยเหลือ แก่ผู้ประสบภัยจากประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย โดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ประเทศกัมพูชาตกอยู่ภายใต้สภาวะสงครามมีผู้อพยพชาวกัมพูชาที่ลี้ภัยสงครามเข้ามายังประเทศไทย บริเวณเขาล้าน อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม และทอดพระเนตรสภาพของผู้อพยพ ซึ่งอยู่ในสภาพทุกข์ทรมานแสนสาหัส บางคนอดอาหารจนตาย อีกจำนวนมากก็กำลังอดอยากหิวโหย และมีเด็กๆเจ็บป่วยหนัก เนื่องจากการขาดอาหาร น้ำและยารักษาโรค จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สภากาชาดไทย ปฏิบัติงานร่วมกับกาชาดสากลในการช่วยเหลือ และทรงอำนวยการพระราชทานความช่วยเหลือในทันที ทรงจัดส่งคณะผู้แทนพิเศษของสภากาชาดไทย และอาสากาชาดออกไปช่วยเหลือจัดหาอาหารให้กับผู้อพยพ พร้อมน้ำดื่มที่สะอาด ยารักษาโรค และมีพระราชสวนีให้จัดตั้งศูนย์สภากาชาดไทยที่เขาล้านขึ้น เพื่อสงเคราะห์ผู้อพยพตามหลักกาชาดด้านมนุษยธรรม โดยมีพระราชดำรัสว่า ความทุกข์ทรมานความเจ็บป่วยและเดือดร้อนแสนสาหัสนั้น ไม่สามารถที่จะรอจนกว่าสถานการณ์สงบได้ ฉันเป็นสภานายิกาของสภากาชาดไทย จะนิ่งดูดายกระไรได้ นอกจากนั้น ประชาชนคนไทยที่อยู่อำเภอคลองใหญ่ ก็กำลังอพยพหนีกระสุนปืนใหญ่ ถ้าหากฉันไปเยี่ยม ก็คงทำให้ขวัญดีขึ้น ไม่ต้องอพยพหนี ฉันไปที่นั่นในฐานะหน่วยกาชาด ชักธงกาชาด ถ้าทหารข้าศึกเขาจะยิง แม้กระทั่งหน่วยงานที่ติดธงเครื่องหมายกาชาด ก็ช่างเขาเถอะ นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งโรงฝึกอาชีพขึ้น เพื่อสอนวิชาชีพแก่ผู้อพยพ พร้อมทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่สภากาชาดไทย สำหรับนำไปปฏิบัติงาน และทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์สภากาชาดไทยเขาล้านอย่างใกล้ชิด จวบจนสถานการณ์คลี่คลาย จนผู้อพยพสามารถเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัย จวบจนปัจจุบันเป็นเวลา หกสิบ ปีที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ในฐานะสภานายิกาสภากาชาดไทย ด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สุขภาพอนามัยของประชาชน และเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ทุกหมู่เหล่า เชื้อชาติ ศาสนา โดยยึดหลักมนุษยธรรม